ชั่งน้ำหนัก86แล้ว
ไม่รู้ ตายห่าแล้ว
แหมยังดีใจหัวน้ำหนักขึ้น
น้ำหนักขึ้น
โอ้มันน้ำหนักขึ้นได้ไงกินไปขนาดนั้น
แล้วเนี่ยเสร็จแล้วเหรอ
ได้แล้วครับคุณพี่
อ๋อนี่ของเขา
ครับผม
ตังของคนนี้เขา
ครับผมคุณพี่เอาเส้น
กินซะขนาดนั้นเอาบะหมี่
จะบอกเก็บขยะนะ
บะหมี่เนาะ
นี่ไงป้านี่พี่คนนี้ใช่ป่ะ
ฮะ
หน้ามันเหมือนกันคนไหนคนไหน
ไป
เก็บค่าขยะ
บะหมี่
เก็บบ้านใคร
นางสาววัชรี
โน่นบ้านในวัด
เอ้ยไม่ใช่คนนี้เว้ยฮะไอ้คนไหนวะงงไปหมดเลย
พัชรีไอเอ็ม มึงจำไม่ได้เหรอเจ๊ใหญ่เหรอใส่แว่น
มากระเป๋าไม่อยู่
ข้างในอ่ะ
มันกระเป๋าไม่อยู่ไป
เออ
อ๋อยังไม่มาใช่ไหม
เจ๊ใส่แว่น
ของนะ
พัชรี
มันคืออะไรอ่ะเนี้ย
อ๋อชูรสคุณพี่
อ๋อ
ในหม้อผมไม่ได้ใส่ชูรสครับผม
โอเคเลยอย่างนั้นอ่ะ
ผมใส่แต่กัญชากับใบกระท่อมครับผม
นะ
หยอกหยอกคุณพี่
ใส่กัญชาเนี่ย
อุ้ย
ถึงว่ากินทุกวันค่ะ
เสร็จแล้วบอกด้วยนะพ่อค้า
ครับคุณพี่
ร้อนขอแม่
ครับผมสักครู่นะครับ
ไม่ต้องลวกนานนะ
ครับผม
เละไม่เอานะ ไม่ชอบเละ
คือบะหมี่ทะเลไม่อร่อยนะพี่น้องเนาะ
ครับ
เราไม่ชอบเละ
ผมกลัวจะผักไม่สุก
นิดนึงมันยังขุ่นอยู่
ไอ้หมูถือมาสองชามเลยเหรอ
ยายเดี๋ยวซื้อยาให้ยายด้วย
อ๋อ
ยายยังไม่ได้ไปเลย
งงเหมือนกันเนาะคุณพี่
หมู
ครับผม
ไม่ใครมันขังลูกไว้ในบ้านหรอ
สั่งไทยมีนเนาะ
นี่แต่มันดีมันเลี้ยงน้องมันดีมันอยู่ใน
ได้แล้วครับคุณพี่คุณพี่สุดสวยต้องขอบคุณคุณพี่ทุกวันครับผมเพราะว่าเขาอุดหนุนทุกวันครับผม
ไม่รู้จะไปกินอะไร
กินทุกวันนะ
เอาเกาเหลาถุงนึง
เออ เกาเหลา
เฮ้ยพอ
นะ
ถุงหนึ่งนะ
ป่ะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย สามชาม
สามชาม
แล้วก็เส้นหมี่
พอเปล่า
พอ
มีเลือดด้วยเหรอ
ครับผม
ดำ
ครับผมเกาเหลาเนาะ
ไว้ จ้าเกาเหลา
มาละไหมคุณพี่
พี่หนูเอาถั่วงอกน้อยๆหนูเน้นอันนู้นอะคะน้าใช่ป่ะเออ
เน้นผักคะน้านะครับผมใช่ครับผม
ค่ะ
งั้นผมคิดแต่ค่าคะน้าอย่างเดียว
มะระ มะระไม่เอาขม
มาละไม่เอาเนาะ
อืม
ครับผม
คิดแต่ค่าคณะ
คิดแต่ค่าคะน้าครับผม
อืม
เออทุกอย่างเขากินเขาให้ฟรี
ครับ
คิดค่าคณะ
ที่คณะค่าคะน้าอย่างเดียวครับผม
คะน้านะมันแพงเกินไป คะน้าโล30
30ใช่ไหมตอนนี้นี่
เออ
ไม่รู้โลเท่าไหร่ตอนนี้
ครับผม
30
ส่วนมากก็ซื้อเป็นกรัมแค่10 บาทก็เหลือแล้ว
โอ้ยก็ซื้อโลจะได้ถูกกว่า
คุณพี่เอาหมูหรือไก่
โห
หมูเนาะครับผม
นี่คืออะไรวะผงตัดเครื่องปรุงป่ะ
ครับ
โหทำไมมันติดเป็นขนาดนี้วะพี่ไม่ใช่แล้ว
มันร้อนมันร้อนคุณพี่
ไอ้อ้อไอ้ก็พ่อค้าเหรอคิด
ค่ะ ดูดีเหนียวนึบเลยอะ
พ่อค้าคิดตัวจริงๆอ่ะ
ไม่ได้ตืดอืม
อ๋อมันก็เลยเหนียว ค่ะ
พ่อค้าบอกว่าเสียเลยไป
นั่นไง เออไปด้วยกันได้
เป็นไงพ่อค้า
ถ้าตื่นไม่เอามาครับผมซ่อนเลย
แล้วก็เส้นหมี่นะพี่ถุงหนึ่ง
ครับผม แล้วก็อันนี้ได้เนาะแป๊บหนึ่งนะครับคุณพี่
จ้า จ้าน้ำมันเอาจ้า
ไม่เป็นไรรอได้รอได้
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
แต่ไม่เอาชูรสจ้า
คุณรถไม่ได้ใส่ครับผม
จ้า
กัญชากับใบกระท่อมได้เนาะ
จ้า
พ่อค้าก็พูดไปเรื่อย
จะโดนก็เข้าปาก
ไปเรื่อย
หยอกคุณลูกค้าใครเครียด
แล้วมันมีจริงหรือ
ลูกค้าก็ตากแดดร้อน
มันมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยในเนี้ยี
ไม่ม คุณพี่ ขายอย่างเดียวขายอย่างเดียวครับผม แล้วก็เส้นมี
มี เห็นไหมคุยมากสั่งเส้นก็ลืม
ครับผมมีหมูมีไก่ครับผม
หมูเหมือนกันจ้ะ
หมูเหมือนกันเนาะ หมู
น้ำเดือดพล่าเลย
ครับขับรถตากแดดมาก็เลยร้อนครับผม
น่าจริงอ่ะน่าจะเอาหลังคาออกเลยนะเขาบอกให้โดนแดดเยอะๆ
มันจะได้ไม่ต้องใช้ไฟเลย
จะได้โดนแดดเยอะๆอย่างเงี้ย
ผมก็หน้าขาวมันโตมันจิ้นสิคุณพี่
ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ
ลูกค้ากันร้อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฆ่าเชื้อเย็น
ครับ
อีกถุงนึงเอาเส้นมาม่าก็ได้ 100พอเปล่า
มาม่าเนาะ ครับผม100พอครับผม
เหลือกลับบ้าน10 บาท
เหลือกลับบ้าน10 บาทครับผม แต่ถ้าไก่วันนี้ขอขึ้น5 บาทครับผมเพราะว่าไก่มันต้องใหญ่มากครับผม แล้วประมาณ3 วันนั่นแหละถึงจะลดลงมา30 บาทเท่าเดิมครับผม
ดียังมีของขายดีไหมไม่มีเลย
โอ้
มันใหญ่เกินไปผมเกรงใจคุณลูกค้าคุณพี่ เพราะเขาเคยกิน30อยู่
อืม
เราก็บอกเขาว่าไก่มันใหญ่
ครับไก่ใหญ่มากเลย
โหไฟแรงมากเลย
ร้อนหน้า
แก๊สจะหมดตรงนี้แหละ
ครับ
ร้อน
คือเขาให้อบซาวน่าเลย
ครับผม
เออเลยนะพี่เนาะใส่ข่าตะไคร้หน่อยสิเรายืนอังอยู่ตรงนี้เลย
เออที่หลัง เอามาด้วยนะคะตะไคร้คนนี้หนู
ใส่
อ๋อ
จะได้ยืน
เข้าไปเลย
ครับผม
อังเลย
เอออังอยู่ตรงเนี้ย
ก็พ่อค้าเขายังมาทำไม่เสร็จอ่ะ
แป๊บหนึ่งคุณพี่
พ่อค้าบอกมือพันเลยเนี่ย
ไม่ได้น้ำส้มลืมไปว่าที่บ้านไม่มี
ไม่เป็นไร ขอให้เอาอบซาวน่าไปด้วยเนี่ยดูดิไอ
ครับ โควิดถึงไม่กลัวมาเจออย่างนี้ร้อนหนึ่งไปหมดแล้ว
ร้อนหึ่งเลย
ครับผม
ให้พี่จิ๋มฉีดยาครบ2 เข็มยัง
สามนี่ครบแล้วครบแล้วสาม
สาม เฮ้ยพี่ฉีดอะไรมั่งอ่ะ
ซีโนแวคไปสอง
เออ
แล้วก็ไอ้นั่นไปเข็ม
เออเหรอ
ไฟเซอร์ไปเข็ม
เฮ้ยพี่แล้วฉีดแอตตามเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
เหรอ
ไม่เป็นไรนั่นเขาไปฉีดแอสตราเนี่ย
เหรอ เนี่ยหนูฉีดมาแล้ววันเนี้ย
ไม่เป็นไร
แอตตา
ถ้าว่าเดี๋ยวถ้ามันแพ้อะไรเราก็กินยาพาราไปเลย
หนูกินไปแล้วกันไว้ก่อนเลย
ถ้ามันปวด กันไว้ก่อน กันไว้ก่อน สามเอ้ยจะมีเข็มจี้นี่ด้วย อาจจะมีเข็มจี้ไหมน้องฮะเข็มจี้ก็เอา มีกูก็เอานะอะไรเข็มกูเอา
ก็ไอ้นั่นน่ะก็อะไรนะไอ้เป๊กเป๊กอะไรนะป่วยพันยาห้าเข็ม
ฮะ เอ้ยที่บ้านมันต้องเอาไป
หนังกระติกอะหนังกระติก
ไม่อยู่นะขาดไม่อยู่นะขาดอยู่
อ๋อครับผมได้ครับคุณพี่
อันเดียวพอ
เอาอีก
วางไว้ก่อน
ที่บ้านมันเข็มใหญ่ป่ะ ถือว่าเลยวันนี้ผมไม่อยู่นะไปอยู่เอาแล้ว
หยิบหมูหยิบลูกชิ้นไม่ถูกเลยคุณพี่พูดหยิบ
ฮะ ว่าขายหยิบลูกชิ้นเป็นถุง
หมดแค่หม้อนี้เหรอหรือมีอีก
มี
มีครับผมหมูเอาไว้ข้างในงั้นมันอากาศมันนิดนึงครับ
อ๋อ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย
พ่อค้าเขาแอบ เอาไว้แอบ คนจะได้มองว่าขายดีของเลยก็หมดแล้ว
เปล่าเลย วิ่งจน
โดนใจ คุณพี่
วิ่งจนน้ำมันแทบหมด
ครับผม แอบไว้
แต่แล้วว่าจะซื้อสองถุงนะคิดไปที่มาสามก็ได้
อืมสามถุงแหละคุณพี่พอดี
เดี๋ยวรอเดี๋ยวตามมาอีกรอบ
ไม่อะเอารอบเดียวพี่
ครับผม คุณพี่ทานเสร็จก็ไปหลอกคนอื่นต่อนะคุณพี่
อ่าโอเค
ว่าของผมอร่อยอืม
อร่อยอร่อยบอกเขาใส่กัญชาบานเลย
งั้นคุณพี่เสียตังค์คนเดียวเสียเปรียบครับผม
อืม
ของยายเอาเส้นเล็กไม่ต้องเยอะทำให้ยายนิดเดียวพอ
ครับผม
เสียดายยายทิ้ง
อืมยายเส้นเล็กเนาะ
เอา เส้นเล็ก
เล็กหมูหรือไก่ครับผม
ไม่เอาผักเลย เอาหมู
หมูเนาะครับผม
เส้นไม่ต้องเยอะของคนแก่เพราะว่าเขาไปทิ้งเสียดายวันนั้นซื้อไปทิ้งหมดเลยอะ
ครับ อืม
นิ่มๆเอาหมู
ครับได้ครับคุณพี่ หมูเนาะ ลูกชิ้นด้วยเนาะ
หมูลูกชิ้นไม่เอาก็ได้เอาหมูอย่างเดียวก็ได้ เสียดายจะซื้อไปแล้วแกไม่กินแกเลิกกินแต่กลับแล้วแกก็ทิ้ง
อืม โอ้ครับ
แล้วนี่ของแฟนเอาเส้นเล็ก
เส้นเล็กเนาะครับผม
แต่รู้นิ่มๆเยอะไปด้วยนะเส้น
แล้ว กลัว
เอาละ
กลัวคนย่างไม่อิ่มครับ
ยายกินนั่น ไม่งั้นแกก็ไม่เอานะเสียดาย
อืม ใส่ได้ทุกอย่างเนาะ
ทุกอย่างทุกอย่างเว้นผักอย่างเดียวไม่เอา
ครับผมผักชีได้
ผักชีได้ค่ะ
จะได้หอมครับผม
ต้องเยอะก็ได้ค่ะ หลงด้วยอะไรก็เลยไม่รู้ หลงได้อะไรด้วย
ใช้ลูกชิ้นยี่ห้ออะไร
พอแล้วค่ะพอแล้วน้ำพอแล้วค่ะ
เขาเปลี่ยนมาให้ใหม่คุณพี่ ไม่รู้เป็นไงไม่ดี ไม่รู้เพราะไม่ได้ดูเมื่อเช้านี้
ไม่รู้เขาบอกไม่รู้
อร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยบอกเลยเหรอ อืม
เส้นเล็ก แฟนเส้นเล็ก
เล็กครับผม
ใส่ไอ้นั่นไปให้เขาด้วยนะอะไรนะ
คะน้าเอ้ยมะระครับผมได้ครับคุณพี่
ใส่ถุงให้เขากิน
ไปหยิบชามตัวเอง
เร็วๆนะกินเร็วๆแล้วมาต่ออีก
คุณพี่ที่คุณพี่บอกว่าถ้าเสร็จแล้วเรียกด้วยนะใช่ไหม
ใช่
อ๋อนึกว่า
นั่งเมื่อกี้นี่ไง
ครับนึกว่าพี่
เปล่าเปล่าเปล่า
นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เนาะ
เงียบแล้วกันเนาะ
อืมครับ
เล็กๆหั่นหมูเล็กๆเลยใช่ไหม
มันครับ มันเป็นถ้าชิ้นเล็กมันก็จะได้หั่นเล็กได้ครับผมถ้าชิ้นใหญ่มันก็ต้องหั่นใหญ่ตามชิ้นครับ อืม ครับผม ติดตามก็ได้ทางเพจและ YouTube ครับผม กับก๋วยเตี๋ยวเศรษฐี ลูกค้าผมเป็นเศรษฐีเศรษฐีเขาชอบทานกันครับพี่น้อง นะจ๊ะนะจ๊ะ